ดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะคะ มาวันนี้เราจะมาดูตัวนี้กันเลย หุ่นยนต์ ว้าวเรามาแกะก่อนนะ น้องชีต้าอันนี้เรียกตัวอะไรนะ โอ้ เราเปิด เราเปิดได้สุดก่อน ว้าว มีไฟด้วยโอ้ โอ้อย่างเฟี้ยวครับ เรามาดูตัวใหม่ดีกว่า เราจะมาดูนี่น้องเป็ดกับกาดักเป็ด นี่ มีเสียงด้วยโอ้ โหมีเพลงด้วยทำไมน่ารักแบบนี้ ต่อมาเราจะมาดู ไดโนเสาร์ dinosaur ว้าวเรามาเปิดสวิตช์ก่อนเลย นี่ โอ้ ต่อมาเราจะมาดู tiger เสือ เปิดสวิตช์ว้าว ต่อมาเราจะมาดู ช้างสีชมพู ว้าว elephant ยอดไปเลย ต่อมาเรามาดูนี่ดีกว่า ไดโนเสาร์แล้วนะครับเปิดสวิตช์ก่อนนะ มีไข่ด้วยนะตัวนี้ แถมยังมีปีกอีกต่างหากว้าว สำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย